เออจะได้เล่นเลนอะไรเนาะผมจะเล่นอะไรดีวะทุกคน fighter fighter เก่งๆ งั้นขอเล่นเป็น Veres ครับผม เฮ้ย พอดีรีวิว skin เลย โอ้เฮ้ย skin นี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย แบบสวยเลยอะพญานาคจงสังหาร เอาไม่ใช่คนละตัว <laughs> โอ้โห เจออาเลนตึงด้วยนะ อาเลนโล่ทองว่ะอาเลนโล่ทอง เอาเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง GuuNoob Channel นะฮะ อย่างเป็นทางการกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่น Veres นะ เป็นตัวที่ผมนะไม่ได้เคยจับเพราะผมไม่ค่อยเล่นเลน mid lane นะไม่ไม่ใช่ mid lane สิ เออ Dark Slayer สิ ตัวนี้บอกไว้เลยว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน เพราะว่าผมไม่เล่นแบบพวกเลน Dark lane แบบเนี้ย ผมเล่นแต่ carry นะ ทุกคนก็จะรู้นะผมเล่นแต่ carry แต่ผมจะมาเล่นตัวเนี้ย เออเล่นไม่เก่งไม่ใช่ เล่นไม่เป็นเลย นี่อาเลน ใจเย็นลูกพี่ อ้าวอ่ะโดนปั่นอ้าวโดน เฮ้ย เฮ้ย first blood <laughs> เฮ้ย first blood ได้ไง first blood ได้ไง อึ้งอึ้งกูก็อึ้งลางอย่างดีอะ first blood ด้วย ยังไง ยังไง มันต้องออกของไงวะ เออออกแต่เลือดใช่ใช่ใช่อะไรต้องเดินทางนี้ ก็ stun ไปหนึ่งที หมุนไปอีกสองที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นเป็นว่ะ เล่นเป็นว่ะกูเนี่ยเล่นเป็นว่ะ ทรงโคตรได้ทุกคน ทรงโคตรดี ทรงโคตรได้ ทรงโคตรดี ยังไง ยังไง ทรงโคตรดี ทรงโคตรดี เอาขาป้อม โดน เรียบร้อย หมุนไป stun อีกที โอ้โห โอ้ชิตยังไง ยังไง Veres double kill เฮ้ย เกมนี้ทรงดีว่ะ ผมเอาคลิปนี้แหละทุกคน <laughs> ไอ้จริงผมก็ test คลิปเดียวอยู่แล้วนะ มันเล่นดีหรือไม่ดีผมก็เล่นคลิปเดียวอยู่แล้วทุกคน เอาว่าทุกคน ยังไง ยังไง โอ้โอ้โอ้เออเอออะไรน่ะ ผมเล่นไม่เป็นจริงนะทุกคน แค่ผมเล่นเป็นดูจากดูจากผมโยนให้ให้อารินเมื่อกี้นะ ทุกคนก็น่าจะรู้เลยนะ ว่าผมกำลังจะไปช่วย เอ้ย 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 บัตเตอร์ไฟไหล บัตเตอร์ไฟไหล ไหลเป็นขี้เลยบัตเตอร์ไฟ ไหลเลยเหรอเพื่อน สวยครับ เออเฮ้ยเกมนี้ทรงดีทุกคน สี่นาทีห้าตัวยังไงยังไงลาดเขามาล้วนๆเมื่อกี้ลาดเขามาล้วนๆไปละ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  ไปเล่นกลางดีกว่านะไอ้ผมเริ่มติดใจVeresแล้วว่ะมันเล่นมันเล่นดูเหมือนง่ายเนาะแต่ก็ไม่นะทุกคนบัตเตอร์ไฟอยู่ล่างนะ ผมก็จะเอา buff แดงนะทุกคน ฟิกก่อนฟิกก่อน เพราะผมเล่นไม่เป็น ก็หนีก่อนอันดับแรกหนีก่อน <laughs> ต้องหนีก่อน <laughs> ทุกคนผมเล่นไม่เป็นจริงๆผมได้แต่จังหวะใส่นัวทุกคนใส่นัวโบ๊ะบะโบ๊ะบะแบบนี้อาเรนเขาเหมือนจะอยากได้ผมเหมือนกันนะจริงๆก็ ulti เขาสามารถโดดได้กี่รอบอะ ulti เขาโดดได้กี่รอบ กระโดดไปต่อเนื่องไปเลยสิครับเอากูละ เอากูละ เอาเอากูละ เอากูละยังไง กูมากับเพื่อนกูมากับเพื่อนอย่าห้าวนะกลับบ้านดีกว่าเฮ้ย skin นี้ไม่มีท่า warp เลยอ่ะลืมดูเฮ้ยเกมนี้ทรงเราดีมากเลยนะหมายถึงทรงทีมอะทรงทีมแบบโคตรดีอะผมก็จะโดดใส่เลยป่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ กระโดดใส่ไปเลย ปั่นไปแตกด้วยยังไงยังไงแตกด้วยเฮ้ยไม่คิดว่ามันจะตายนะเมื่อกี้ <laughs> เอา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 ยังไงก็เอา ทรงมาดีขนาดนี้ทั้งทีม เออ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 เฮ้ยเดี๋ยวนั้นแน่ ก็หมุนไล่ไป อาเรน warp กลับมีหน้าเลือดน้อย น่าเอาจังเลยปิดไหมปิดไหมเล่นปิดไหม ชิบหายแล้วกู โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้กูรอด ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เพื่อนเออผมรอดได้ไงรอดไม่พอนะได้ค่าด้วย <laughs> งงไหมทุกคน งงอะดีงงอะดีผมก็งงผมก็งงไม่ใช่ทุกคนงงเฮ้ยทรงดีVeresทรงดีว่ะใครเล่นวันนี้ <laughs> ว่าไปนั่นผมไม่รู้แล้วทุกคนว่าของอะไรมันออกทับกันได้บ้างผมไม่รู้จริงๆนะจะด่าผมนะถ้าผมออกของทับก็ได้ <laughs> การติเคลียร์ไปเลย โอ้ปั่นก็ไม่โดนดูดิ เนี่ย ผมเลยบอกไงว่าผมไม่ได้โม้ผมเล่นVeresไม่เป็นมันเป็นจังหวะแบบ ฟุกดวงจริงๆที่ผมปั่นได้นะดูดิดิ <laughs> ที่ผมปั่นได้หรือผมตีได้นะมันคือฟุกดวงนะทุกคน มันไม่ได้คือการล้อเล่นจากช่องGuuNoobเลยนะครับผม โอ้ดูดิมันวืดทุกนัดเลยเนี่ยเขาอยากได้ผมวะ ชิบหายละ ชิบหายละ โอ้ยปั่นไม่โดน เรียบร้อยไปดิครับโอ้ยทำไมไม่ลงเสกกูเมื่อกี้นะถ้าลงได้นะชนะไปแล้วเอออ่ะ โอ้ยแบตเหลือยี่สิบอีกแล้วแล้วแบบจะจบเกมตลอดเลยแบตเหลือที่เป็นอะไรอ่ะ แล้วเสียงเกมผมหายเลยทุกคน <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับอ่ะ จบเกมว่ะแบตเหลือยี่สิบจบเกมตลอดเลย เฮ้ยอาถรรพ์อาถรรพ์จริงๆโอเคนะ ก็สวยนะทุกคนสกอร์นี้ก็ไม่แย่นะจริงๆเออ ในการเล่น ตั้งนานผมไม่เคยเล่นเกมไม่เคยเล่นตัวนี้นะ เอาแล้วครับผมจบกับการรีวิว skin Veres นะผมผมว่าทุกคนไปดูรีวิวช่องอื่นก็น่าจะเยอะเลยนะแต่ช่องผมเน้นเน้นเน้นแบบลง rank เอาฮานะทุกคนไม่ได้ซีเรียสนะโอเคนะฮะ โอเคนะผมว่าผมเล่นดีนะระดับหนึ่งนะแบบว่าคนที่ไม่เคยเล่น Veres นะอาจจะมั่วไปหน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะทุกคนโอเคครับผมใครที่ดูคลิปนี้ก็ว่าผมไม่เก่งหรือเล่นไม่เป็นยังไงหรือใครสามารถแท็กว่าผมควรเล่นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะใต้คอมเมนต์นะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้มาที่ว่าเร็วแล้วก็ต้องแพ้ลาเพราะอะไรนะหรอฮะเพราะลาไปก่อนสวัสดีมาทุยสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันเลยนะครับผมอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมโอเคเจอกันนะครับผม